เออ ฮัลโหล เออ เฮ็ดจั่งใด๋คือสิผ่านโซเชียลอะ ฮะ เป็นจั่งใด๋เกาะ ให้ตั้งค่า เข้าไปตั้งค่าก่อน ให้เข้าไปตั้งค่านะ เอ้า มันคือรู้ว่าขากูล้มบัดนี้ เอ้า มันคือรู้ ขากูล้มอีหลี เอ้า มันคือมีตาทิพย์แท้ โอ้ ขาล้ม เอ้า โอ้ นี่ขากูล้มอีหลี เข้าไปตั้งค่าแล้วเฮ็ดจั่งใด๋บัดนี้ ฝนตกนำ ขาก็ล้ม บ่ตั้ง ต่อไปให้เข้าไปข้อมูลเชิงลึก เอ้า กูคือสิเข้าไปได้บัดนี้
พี่เอง
โอ้โห นี่ เข้าไปแนวใดบัดนี้
ก็จะเล่าให้เอา
มึงเนาะ มึงก็บอกผมมั่วซั่วไปอีหลี โอ้ย ลบ เอ้า เศร้า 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 มึงบอกแนวนี้